เอาละครับ สวัสดี วันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE Goddess of Victory เราจะมาพูดถึงเรื่องของสะสมและของรักกัน สะสมและของรักคืออะไร ของสะสมก็คือเหล่าตุ๊กตาผู้การทั้งหลายที่มีตั้งแต่ขั้นความแรงระดับ R ไปจนถึง SR ส่วนของรักก็คือสะสมที่อัพจนตันในระดับ SR สามารถอัพต่อไปเป็นระดับ SSR จะเรียกจะถูกเรียกว่าของรักครับ ซึ่งปัจจุบันมีตัวละครที่สามารถเปลี่ยนของสะสมขั้น SR ให้เป็นของรัก SSR ได้มีอยู่เพียง ห้า ตัวละครครับ ก็มีดีเซล เอ็กเซีย ฟรีมา ลาปาร์ต และไวเปอร์ อ่า ของสะสมเราสามารถหาได้จากการส่งทำภารกิจที่ด่านหน้าเป็นประจำรายวันทุกๆวัน อย่างเช่น แบบนี้ ที่เราจะได้เจ้ากล่องนี้ ซึ่ง quest หนึ่งอย่างเช่น quest นี้ผมได้มา สี่สิบ เศษ ซึ่งเวลาการเปิดเราต้องใช้ทั้งหมด สองร้อย เศษ แล้วเวลาเปิด สองร้อย เศษจะสุ่มหนึ่งในจาก สิบสอง ตัวนี้ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ตามนี้ครับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ SR และ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ R ซึ่งแต่ละตัวตุ๊กตานั้นแยกกันตามแต่ละสายอาวุธ ตั้งแต่ปืนกล เอ อาร์ เอ็ม จี ไปจนทุกประเภทปืนครับ ก่อนที่เราจะสามารถส่งสำรวจหาของสะสมนี้ได้ เราต้องผ่านการเรียนที่สถาบันกลยุทธ์ เราจะสามารถหาของสะสมให้มีโอกาสสูงๆได้โดยการเรียนที่สถาบันกลยุทธ์ให้เต็มทุกสาขา และเราจะสามารถส่งหาของสะสมและเศษวัสดุในการอัพเป็นของรักได้ ซึ่งถ้าเราเรียนครบหมดแล้ว เวลาเราส่งทำภารกิจ เราจะได้ตามเมนูนี้ สมมุติถ้าเรารับมาก่อนรอบนี้ปุ๊บเราได้สี่สิบ สี่สิบ อันนี้ก็คือของสะสมที่เราจะสุ่มว่าได้ R หรือ SR กับชิ้นสีทองนี้คือชิ้นสำหรับอัพของสะสมให้ไปเป็นของรัก แต่ละวัน มันก็จะมีโอกาสที่สุ่มไม่เจอ quest นี้ อยากได้เศษนี้เยอะ ถ้าหากมีเพชรเหลือก็ให้ใช้การ reset ภารกิจครับ สมมติอย่างนี้ถ้าเลือกส่ง quest เดียวอ่าแล้วก็ส่งอันนี้ อันนี้เป็นสีทองแล้วก็ใช้ นี่ส่งไป นี่สมมติเลือก อ่าอันนี้เป็นม่วงกับฟ้า ถ้าเราไม่ถูกใจในหนึ่งวันเราสามารถรีได้แต่จะเปลืองเพชรไปพอสมควร อันนี้ผมจะลองรีให้ดู ปึ๊บ อ่ากลายเป็นม่วงสองอันละ ซึ่ง ถ้าหากไม่ถูกใจ รีต่ออีก อ่าอันนี้จะได้เป็นกล่องทองสองขั้น ซึ่งน่าจะโอเคละ ดังนั้นเราก็เลยส่งภารกิจทั้งหมด โอเคครับในหนึ่งวัน เราจะหาเศษได้จากวิธีนี้เท่านั้น แต่ ยังมีอื่นที่เราจะหามาตรหา ของสะสม ได้นั่นก็คือ Solo Raid หรือจู่โจมเดี่ยว ซึ่ง ทุกครั้งที่มี solo raid หรือจู่โจมเดี่ยว เราสามารถ ได้รับของสะสมจากการผ่าน solo raid ได้ตั้งแต่ขั้นที่ห้า ซึ่งจะเป็นกล่องสุ่ม จะสุ่มจาก หกประเภทอาวุธ ซึ่งเป็นขั้น SR ทั้งหมด ซึ่งเมื่อเราผ่านขั้นที่ห้าขั้นที่หกจะได้กล่องสุ่มมาเป็นทั้งหมดสองใบ และขั้นที่เจ็ดเราจะได้กล่องที่เป็นสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้ของอาวุธไหน มาอัพให้ตัวละคร ของของเราเก่งขึ้น เอาละครับหลังจากเราส่งสำรวจมา เราจะได้กล่องพวกนี้มาจำนวนหนึ่งเมื่อเราสะสมได้ จำนวนไปที่พอใจแล้ว เราก็จะมาสามารถเปิดเพื่อลุ้นรับ ของสะสม R หรือ SR ได้ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ตามนี้ ที่ว่าไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แปดร้อยเศษเปิดได้สี่กล่อง ก็ ตัดไปเลยละกัน ซึ่ง อืม ถือว่าไม่เลว สี่กล่อง SR สอง อาร์ สอง แล้วก็นอกจากกล่องที่ได้ชิ้นส่วนแล้ว กล่องเซตตีบวกก็เหมือนจะจำเป็นเหมือนกันดังนั้นเราก็มา เซตตรงรักษาหรือเซตไว้ตีบวกนั่นเอง กดไปเลยละกัน แบบขั้นสีทอง จะมีเปอร์เซ็นต์ drop กดไปเหมือนกัน โอ้โห แบบนี้คือเกลือไม่ได้สีทองเลย เป็นตัวอย่าง ที่เกลือ เอาละ และนอกจากการเปิดกล่อง เพื่อหา ของสะสมแล้ว เรายังมีอีกวิธีนั่นก็คือ นำของสะสมขั้น R สี่ชิ้น มารวมกันเป็นของชิ้นใหม่ ซึ่งจะมีเปอร์เซ็นต์ตามนี้ครับ ซึ่งดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วมีโอกาสน้อย จึงช่วงแรกไม่แนะนำให้มารวม แนะนำให้เอาของ R ไปใส่ในหลายๆตัวละครจะคุ้มกว่าครับ มา และตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสวมใส่ของสะสมและของรักกัน เมนูสวมใส่ของสะสมนั้น จะอยู่ด้านซ้ายบน ของหน้าสวมใส่ไอเทมครับ ตรงนี้เลยด้านซ้ายบน สะสม กดเข้าไป ซึ่งพอเราถือ อยู่หน้าเมนูนี้ เราก็สามารถกดบวกตรงกลาง แล้วมันจะโชว์ว่าเรามีของชิ้นใดอยู่บ้าง นี่ถ้าเรามีแค่ขั้น R แล้วจะเป็นมีสีขึ้นมา แต่เราไม่มีขั้น SR เลยกดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองใส่ขั้น R ให้ดูก่อนครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาดูก่อน ตอนนี้พลังเราเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามศูนย์แปด ถ้าใส่ ขั้น R ไปหนึ่งชิ้น ปุ๊บ ถ้าใส่แล้วจะถอดไม่ได้เหมือนชุดอุปกรณ์ขั้น Overload นะครับ อ่า นี่เมื่อไรเราใส่มาแล้ว เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอไปดูพลังก่อน อ่า ขึ้นมาอย่าง พอสมควรเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็น หนึ่งหนึ่งสามหกหนึ่งสี่ แต่เพิ่มแค่นี้แล้ว เราสามารถอัพขั้น สะสมได้ โดยการกดไปที่บำรุงรักษา แล้วเราจะ มีอุปกรณ์ที่เรา ได้จากการส่งสำรวจแบบเดียวกับที่ได้ของ สะสมมา มาใช้ในการตีบวก ซึ่งแต่ละครั้งในการตีบวกจะมีเปอร์เซ็นต์พิเศษในการสำเร็จพันยอด หรือเรียกว่าตีบวกติดคริก็ว่าได้ เช่น ถ้าใช้สีทองกับ ของสะสมขั้น R จะมีโอกาสติด คริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ของสีม่วงจะมีโอกาสติดคริ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ของสีฟ้ามีโอกาสติด สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าติดคริเราสามารถบวกข้ามขั้นจาก บวกหนึ่งไปเป็นบวกห้าได้เลยทีเดียว อ่ะอย่างเช่น ผมใช้ทีละอันดู หนึ่งอัน สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ ปึ๊บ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  อะไรปึ๊บ อ่า อันนี้คือไม่ติดคลิ อ่า อันนี้ถ้าแบบไม่ติดคลิ เราก็สามารถเลื่อนขึ้นมา หนึ่งหรือเวลหนึ่ง พลังต่างๆก็จะขึ้นมานิดนึง มาเดี๋ยวรอบนี้เรา ข้ามแอนิเมชันกัน รอบนี้เหมือนเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่คลิกอีกละ สองอัน อ่า นี่ แบบนี้คือติดคลิ จู่ๆจากเวลหนึ่งแล้วกลายเป็นเวลห้าทันที ซึ่งการติดคลิ ถ้าหากเราอยู่เลเวลสามหรือเลเวลสี่ ไม่ว่าจะเลเวลไหน จะเด้งไปที่เวลห้า แต่ถ้าหากเราเลเวลเกินห้าแล้วติดคลิขั้นต่อไป จะเด้งไปที่เลเวลสิบ เป็นแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามา ลองกันต่อ อันนี้ไม่ติดคลิ ไม่ติดคลินี่ อ่าแบบนี้นี่คือดวงมา การเวลสิบในทันทีครับ ซึ่งมาถึงเวลสิบต่อไปแล้วก็ลุ้นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงมา ปึ๊บ ถ้ามีดวงใจอันจะประหยัดกว่า ไม่ติดแล้ว อันนี้ อ่าแบบนี้ครับ ถ้าได้มาเวลสูงสุดคือเวลสิบห้า ซึ่งถ้าเป็นขั้น R เราจะไม่สามารถ อัพจาก R ให้ไปเป็น SR ได้เราต้องเปลี่ยน ซึ่งวิธีเปลี่ยน เราต้องหาของ SR มาใส่แทนเท่านั้นครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่มี โอเค นี่คือการตีบวก ตัวอย่างคร่าวๆครับ งั้นต่อไปเราไปดู ขั้น SR กันบ้าง ไปเลย มาครับคราวนี้ เรามาอยู่กันที่ ของสะสมขั้น SR เราก็ต้องทำเหมือนเดิม อัพให้ถึงเวล สิบห้าให้ได้ และสามารถเลื่อนขั้นไปเป็นของรักได้ ซึ่งพอเป็นขั้น SR เปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำลงเห็นได้ชัดครับ อืมถ้าใช้สีทองยังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้สีม่วงจะอยู่แค่เปอร์เซ็นต์ เรามาลองกันก่อน ทีละขั้นไป นี่ละ นี่ไป ลองยี่สิบมั้ย ไม่ติด อันนี้เราก็เลื่อนจากห้าเป็นขั้นหกแล้ว เมื่อเราเข้าใกล้ขั้น checkpoint ขั้นต่อไปเปอร์เซ็นต์มันจะสูงขึ้นให้เอง ซึ่งตอนนี้ ของทองเราเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดังนั้นเรามาลอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันสักทีนึง ยัง ไม่ติด นี้กดไปเลยหกกล่องก่อน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคติดคลิ รอดมาถึงเวลสิบได้ครับ ซึ่งอันนี้เรามาขึ้นเฟสใหม่ละ สิบไปสิบห้า นี่ขั้น ขั้นกิน เอ็ก พี เยอะเราก็ ขอวัดดวงกัน หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ อีกห้ากล่อง กดไป สี่กล่อง เออโอ้โห ในดวงมาตีกันสดๆถึงสิบห้าแล้ว โอเคครับ เมื่อเรามาถึง ของรัก ได้ของสะสม กับตัวที่สามารถอัพเป็นของรักได้ ก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้ทำ ซึ่งภารกิจ เราที่ผมใส่ให้ลาปาร์ตก็คือนี่ สามารถเปลี่ยนตุ๊กตาของสะสมให้กลายเป็นบูเล ฮีโร่ไตรภาค ได้ แล้วจะได้ภาพวอลเปเปอร์แบบใหม่ ก็เป็นภาพนี้ มาแทน แล้วก็ status ของ ก็จะเปลี่ยนไป พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งจะได้ เอช พี ถึง สามแสน กว่าหน่วยกับพลังโจมตีร่วมหมื่น แล้วก็ skill ที่เปลี่ยนไป ขั้นของรักอีกที เมื่อขึ้นของรักแล้วยังต้องอัพต่อยนะครับ ไม่ใช่ขึ้นของรักแล้วจบ ซึ่งเมื่อเราขึ้นของรักขั้นแรกปุ๊บ skill หนึ่งเราจะเปลี่ยนไปทันที ดูแค่เลขเปอร์เซ็นต์ จากก่อนอัพ ที่ ห้าสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกลายเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเรียกว่าเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ส่วนขั้นที่สองและขั้นที่สามนี้ต้องอัพใช้ของเยอะมาก เดี๋ยวเรามาอัพให้ดูกันเลยดีกว่าครับ เราไปทำ quest กัน ของรัก ทำภารกิจของรักของนิเกะหลายคนพร้อมกันได้ไม่ได้ เรามาเริ่มทำของลาปาร์ตกันก่อน เข้าไปที่ด่านหน้า เมื่อเราทำ quest ทั้งหมดแล้ว เราก็สามารถรับของรักได้ อ่ะ รับกันเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เราได้พลังเพิ่มขึ้นมาพอสมควร เอช พี พลังโจมตี Defense แล้วก็ skill ปรับเปลี่ยนใหม่ และยังแถมภาพหน้าปกล็อบบี้มาให้ด้วย มา หลังจากเราได้ของรัก SSR แล้ว เรามาลองบำรุงรักษาหรือตีบวกเพิ่มจากหนึ่งดาวเป็นสองดาวและสามดาวดีกว่าว่าใช้อะไรบ้าง ซึ่งอัพเป็นสองดาวเราใช้วัตถุดิบที่หาจากการส่งทำภารกิจอีกห้าสิบชิ้น ในการทำเป็นสองดาว และอีกหนึ่งร้อยสิบชิ้นในการทำเป็นสามดาว ซึ่งจะใช้เวลา เป็นสิบเจ็ดบวกสามสิบเจ็ดวัน ไม่รวมของรางวัลเพิ่มเติมจาก solo raid เอาละงั้นเรามาลองอัพเป็นสองดาวเลยดีกว่า โอเค เป็นสองดาวแล้ว พลังไม่เพิ่ม แต่ skill เปลี่ยนใหม่ อีก skill หนึ่งแล้ว ส่วน อัพเป็นสามดาว ตอนนี้ของผมยังไม่พอ ใช้อย่างที่บอกหนึ่งร้อยสิบชิ้น ซึ่ง ถ้าคนคิดจะทำหลายๆตัวละคร ตรงช็อตนี้ก็ต้องตัดสินใจแล้วครับ ว่าจะให้ ตัวละครที่เราอยากทำนั้นเปลี่ยนถึง skill ไหน บางครั้ง อาจจะทำแค่เปลี่ยนแค่ skill เดียวก็คือทำแค่ขึ้นหนึ่งดาวก็พอแล้วได้ หรือถ้าตัวไหนเก่งที่สาม skill เลยก็ต้องใช้เวลาในการสะสมเศษนานขึ้น เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หมดสาระสำหรับของสะสมและของรักเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ